มันจะมีช่วงที่ peak อะ3-4 วัน peak ไปเกือบถึง100ตัว ด้วยความที่ว่าอัลกอริทึมของ TikTok ถ้าเห็นหน้าเจนนี่อ่ะก็จะแบบนำส่งเขาก็เลยแบบสั่งสแตนดี้เจนนี่ไปวันนั้นคนดูน่าจะพุ่งไปเกือบพันจากที่แบบหลักสิบหลักหน่วยมาโดยตลอดคือมันนำส่งจริงๆแล้วก็คลิปที่เราลงเป็นหน้าเจนนี่พวกเนี้ยค่ะก็มีหลายคลิปที่แบบพุ่งไปเป็นแสนวิวล้านวิวโดยที่ไม่ได้ทำการซื้อโฆษณาเลยเหมือนเรามาทางสายนี้มากขึ้นเพราะปกติจะทำเป็นทางสายศิลปินเกาหลีอะไรพวกเนี้ยค่ะพอมันมีเทศกาลเจนนี่เข้ามาก็คือมียอดสั่งซื้อเข้ามาโดยเฉพาะช่วงที่มัน peak อะจะเป็นช่วงประมาณที่เจนนี่เริ่มรับไลฟ์สดแบบมีดาราเข้ามาเยอะๆพวกนี้ค่ะด้วยความที่ว่าร้านเราอะทำแล้วส่งลูกค้าหลายๆคนอยากได้เลยต้องรีบเอาไปใช้เขาก็จะสั่งเช้าบ่ายมารับหรือบางทีสั่งบ่ายเย็นมารับก็มีก็คือมีลูกค้าค่ะเขาเห็นในโซเชียลเนาะว่าแบบมีคนนึงเขาทำเป็นป้ายกระดาษไปแปะไว้แบบเป็นรูปเจนนี่อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาแบบเอ้ยเกิดไอเดียขึ้นมาเขาก็เลยมาสอบถามทางเราว่าเราทำเป็นสแตนดี้เจนนี่เลยได้ไหมเขาจะเอาไปไลฟ์สดด้วยความที่ว่าเพื่อนในโซเชียลของพลอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเจ้าของแบรนด์ผู้ประกอบการแล้วก็มีหลายๆคนที่ไปจ้างเจนนี่ไลฟ์ด้วยอะค่ะเหมือนหลังจากไลฟ์แล้วเขาจะต่อยอดมาไลฟ์เองก็สั่งสแตนดี้เจนนี่ไปหรือบางคนรอขึ้นไลฟ์อะรอคิวเข้าไลฟ์สดของเจนนี่เขาก็มาสั่งสแตนดี้เจนนี่ไปไว้ก่อนเอาไปทำคอนเทนต์เอาจากของตัวเองก่อนเลยนะคะคือปกติอะตอนแรกอะร้านอะก็จะมีการไลฟ์ด้วยคือก่อนหน้านี้เราไลฟ์อะคนดูจะแค่หลักสิบกับหลักหน่วยแต่พอช่วงที่มีตัวสแตนดี้เจนนี่เข้ามาลอง test ระบบอัลกอริทึมซิว่ามันจะนำส่งจริงไหมถ้ามีหน้าเจนนี่อยู่ในไลฟ์หรือว่าอยู่ในคลิปอะไรพวกนี้ค่ะวันนั้นคือคนดูน่าจะพุ่งไปเกือบพันคือมันนำส่งจริงๆแล้วก็คลิปที่เราลงเป็นหน้าเจนนี่พวกนี้ค่ะก็มีหลายคลิปที่แบบพุ่งไปเป็นแสนวิวล้านวิวโดยที่ไม่ได้ทำการซื้อโฆษณาเลยเป็นการเพิ่ม engage ให้กับธุรกิจตรงส่วนนี้ได้ดีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเราได้ส่วนนี้มาจากทาง TikTok แต่ว่าออเดอร์ไม่ได้เข้ามาจากทาง TikTok ซะส่วนใหญ่มันก็เลยทำให้เหมือนได้รับกำไรเต็มๆโดยที่ไม่ได้หักค่าบริการของแพลตฟอร์มอะค่ะเหมือนลูกค้าสั่งตรงเลยเพราะว่าถ้าลูกค้าสั่งในแพลตฟอร์มอะมันต้องใช้ขนส่งของแพลตฟอร์มเขาอะเนาะมันจะมาด่วนไม่ได้ลูกค้าก็จะแบบสั่งตรงมาที่เราเลยแล้วก็เข้ามารับที่เราเลยเราจะบอกกับพนักงานตลอดว่าเราไม่รู้ว่าโอกาสที่ออเดอร์จะเข้ามาเยอะๆมันจะเข้ามาเมื่อไหร่เราต้องเตรียมตัวไว้ตลอดค่ะมันก็ท้าทายดีค่ะปกติไม่ค่อยมีโอตั้งแต่ช่วงเทศกาลเจนนี่ก็มีโอแบบกลับบ้าน 4-5 ทุ่มกันก็มีพนักงานแบบห่วงแฟนคิดถึงแฟนแล้วก็แบบเอาแค่ช่วงนี้นะช่วงนี้มันเข้ามาเราต้องรีบโกยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้เราค่อยไปหาเวลาอยู่กับครอบครัวก็ได้แต่ช่วงนี้เราโกยได้เราก็ต้องรีบโกยค่ะก็มีแน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าบอกว่าเราหากินกับไวรัลไหมหรือหากินกับดาราหรือศิลปินไหมอะก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะหากินกับแฟนคลับอะไรพวกเนี้ยเราก็จะพยายามคอยดูกระแสในโซเชียลตลอดเลยว่าช่วงเนี้ยใครกำลังมาช่วงนี้มีกระแสของเจนนี่อะทางร้านก็จะพยายามลงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเจนนี่เช่นแบบตัดสแตนดี้ให้ลูกค้าดูอะไรพวกเนี้ยค่ะลงคลิปไปอ่ะหนึ่งก็คือตัว TikTok อ่ะมันก็จะนำส่งด้วยแล้วก็ลูกค้าคนอื่นๆก็จะเห็นว่างานร้านเราอ่ะงานจริงมันเป็นแบบไหนแล้วก็ลูกค้าก็จะสั่งแล้วก็ลูกค้าจะสนใจหรือบางทีเนี่ยลูกค้าอาจจะกดติดตามไว้วันนี้เขาอาจจะยังไม่สั่งแต่ว่าวันหน้าถ้าเขามีโอกาสมันก็เหมือนเป็นการเพิ่ม engage ให้กับร้านเราด้วยโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าไม่ต้องเสียค่ายิงโฆษณาเลยต้องคอยหากระแสเรื่อยๆเลยค่ะ